มาบทที่ 6 นักศึกษานะ เรามาดูการปริพันธ์และการอนุพันธ์เชิงเลข หรือ numerical integration and differentiation นะครับนักศึกษาเรียนมาแล้วเนาะในแคลคูลัสในวิชาแคลคูลัสเนี่ยนักศึกษาจำได้ไหม มันมี เครื่องมือสำคัญ ที่เครื่องมือที่เป็นหัวใจสำคัญในวิชาแคลคูลัส 2 ตัวคืออะไรครับ คือ integrate หรือการปริพันธ์และอะไรฮะและ differentiate หรือการอนุพันธ์นะ ที่นักศึกษาเรียนมาในแคลคูลัสเนี่ยมันเป็นการ diff การ integrate หรือการหาปริพันธ์การหาอนุพันธ์ ด้วย ทางทฤษฎีด้วยการคำนวณด้วยมือค่าที่ได้เนี่ยมันจะเป็นผลเฉลย แม่นตรงหรือ ค่าที่แท้จริงทางทฤษฎี แต่ในบทนี้เราจะมาดูเราจะนำระเบียบวิธีการคำนวณเชิงเลข มาใช้ในการคำนวณหาค่าปริพันธ์และค่าอนุพันธ์โดยประมาณของฟังก์ชันใด ๆ ที่เรากำลังสนใจ นะครับนะเพราะฉะนั้นใน part ใหญ่ๆของบทนี้มันจะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกเราจะมาดูการปริพันธ์เชิงเลขหรือ numerical integration และส่วนที่ 2 จะเป็นการหา อนุพันธ์เชิงเลขหรือ numerical differentiation นะเรามาดูแรกก่อนนะครับ การปริพันธ์เชิงเลข มันบางทีในหัวข้อนี้ผมอาจจะเรียก ทับศัพท์นะครับ integrate เพราะมันติดปากนะ เพราะฉะนั้นการปริพันธ์หรือการ integrate เนี่ยในความหมายแล้วเนี่ย มันหมายถึงการนำพื้นที่ย่อยๆ ใต้กราฟหรือใต้ฟังก์ชันนั้นนะฮะ มารวมกันนะฮะหรือถ้าพูดสั้นๆเลยคือการ integrate คือการหาพื้นที่ใต้กราฟ ของฟังก์ชัน f(x) ที่เราสนใจในช่วง ช่วงหนึ่ง อย่างเช่น ถ้าในสมการ 6.1 คือในช่วง a x เป็น a ถึง b boy นะฮะ สมการ 6.1 เขียนแทนการปริพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เทียบกับตัวแปรอิสระคือตัวแปร x นะฮะ เพราะฉะนั้นจะแทนด้วยใน 6.1 ในที่นี้ผมจะแทนด้วยตัวแปร i ใหญ่นะครับ ค่าที่ได้จากการ integrate นั่นคือ i ใหญ่ นะครับ ถ้าอธิบายความหมาย เพิ่มเติมก็คืออะไร คือการ integrate เนี่ยนะฮะ คือ การที่เรากำลังจะนำอะไรครับนำค่าของฟังก์ชันนะครับ ค่าของฟังก์ชันที่ x ใดๆสมมติเป็น x ที่ a นะครับ ค่าตรงนี้ นะครับ มาคูณกับ อัตราการเปลี่ยนแปลงหรือระยะ x นะครับ dx นะครับเพราะฉะนั้นผลคูณ ผลคูณได้อะไรครับ กว้างคูณสูงนะครับ ก็ได้เป็นพื้นที่ชุดนี้ของ strip นะครับ แถบนี้ นะครับ นั้นการ integrate คือจะหาผลคูณของแถบนี้นะครับที่ x ใดๆนะครับ แล้วได้แต่ละแถบเนี่ยนะครับ เราก็นำมารวมกันเป็นพื้นที่ทั้งหมดใต้กราฟในช่วง A ไป B นะฮะนะ มันค่าที่ได้จากการ integrate เนี่ยนะครับ มันจะเป็นค่าโดย ในรูปนี้จะเป็นค่าโดยประมาณเห็นไหมมันเป็นอะไรครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันไม่ช่วงด้านบนมันไม่เป็น curve ตามฟังก์ชัน f(x) ที่แท้จริงนะฮะค่า ที่ได้จาก การ integrate นี้นะครับ มันก็จะมีค่า error ขึ้นนะฮะ มันสิ่งที่ได้จากการ integrate คืออะไรครับ คือนี่เลยนะครับ คือพื้นที่แรเงาใต้กราฟชุดนี้ นะครับนี่คือ นะฮะ เพราะฉะนั้นการ integrate คือการนำพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ที่แบ่งเป็น strip นะครับ แถบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเกิดจากค่าของฟังก์ชัน f(x) ที่ x ใด ๆ นะครับ คูณกับระยะ dx นะครับ กลายเป็นพื้นที่แล้วนำมารวมกัน นะ อันนี้ ความหมายของการนำมารวมกันมันจึงเป็นที่มาของสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตัวถั่วงอกนี่นะครับ สัญลักษณ์นี้มันมีที่มาจากหรือมีลักษณะนะฮะมาจากตัวอักษรที่เป็นอะไรครับ ตัว S นะ พิมพ์ใหญ่ นะครับตัว S ตัวนี้นะครับในความหมายมันมาจากคำว่า summation summation มันแปลว่า การรวม นะครับ มันไอตัวถั่วงอกหรือสัญลักษณ์การ integrate จึงมาจากตัวแปร s ซึ่งมาจากคำเต็มคือ summation มันจึง เป็นนัยยะบอกว่าอะไรครับ มันเป็นการรวมพื้นที่ใต้กราฟ ของฟังก์ชัน f(x) นะครับ จากระยะ a ถึง b นะนี่คือความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้นะ ฮะ เราจะมาดูการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันใด ๆ ซึ่งค่าที่ได้จากของเราเนี่ยนะครับ เป็นการหาโดยใช้ระเบียบวิธีการคำนวณเชิงเลข เพราะฉะนั้นผลเฉลยที่ได้จึงเป็นผลเฉลยโดยประมาณ นะครับ ในคอร์สนี้ผมกล่าวอยู่ 2 วิธีนะครับนะฮะหลักๆนะครับ คือกฎสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ กฎสี่เหลี่ยมคางหมู แปลจากภาษาอังกฤษคือ trapezoidal rule rule คือกฎ นะ trapezoidal สี่เหลี่ยมคางหมูตรงตัวเลย นะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นกฎของซิมสันนะครับซิมสัน ซิมสัน นะครับ apostrophe s นะครับ Simpson rules กฎของซิมสัน นะฮะ โดยที่อะไรครับ โดยที่กฎสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะครับนะ ผมจะประมาณหรือวิธีนี้จะประมาณค่า ประมาณค่า ของฟังก์ชัน f(x) นะครับ ด้วย สมการเส้นตรง สมการเส้นตรง นะครับ หรืออะไรครับ หรือเป็นอะไรฮะ หรือประมาณด้วยอะไรครับ ฟังก์ชัน พหุนามอันดับ 1 อันดับ 1 นะครับ อันดับ 1 โทษที่เขียนที่ไม่พอนะครับ นะหรืออะไรครับ หรือ ฟังก์ชันอันดับ 1 นะครับ พหุนาม อันดับ 1 โอเคนะครับ เดี๋ยวไม่ยากนะนักศึกษาเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงไปดูทีละตัวนะครับ ส่วนนะฮะซิมสันเนี่ยนะครับ จะเป็นการประมาณค่าฟังก์ชัน f(x) นะครับ ด้วย พหุนามอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 โอเคไหม n เป็น 1 อันแรกนะครับ แต่การประมาณฟังก์ชัน f(x) ไม่ว่าจะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เราได้เรียนมาแล้ว หรือฟังก์ชันตัวนี้เราประมาณมาแล้วในบทที่ 4 คือการประมาณค่าในช่วงนั่นเองนะ มันผมจะยืมสมการหรือว่าเอาค่าฟังก์ชันที่ได้เนี่ยมาใช้ในบทนี้ มันจะเพิ่มเติมเข้ามาไม่มีอะไรเพิ่ม ไม่มีอะไรที่ต้องมา derivation ใหม่นะครับ นะฮะ นั้น นะฮะ ไอเนี้ยที่การประมาณค่าในช่วงนี้ช่วง A ถึง B เนี่ยนะครับ A ถึง B ประมาณค่าในช่วง A ถึง B เนี่ยนะครับนะฮะ เราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ f(x) หรือเราจะประมาณค่าของฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้นะครับ f(x) ตัวนี้นะครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยพหุนามอันดับ 1 2 หรือ 3 ถ้าเป็นอันดับ 1 นะครับ มันเป็นกฎสี่เหลี่ยมคางหมู ถ้าเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 จะเป็นกฎของซิมสัน การที่เราจะประมาณฟังก์ชัน f(x) ด้วย นะครับ ด้วยฟังก์ชันพหุนามอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เราเรียนมาแล้วในบทที่ 4จำได้ไหมนะครับงั้นผมจะเอาสมการบทที่ 4 มาแทนค่านะครับ หรือมาต่อยอดนั่นเองนะ มาดูแรกนะครับ มาดูแรก กฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนะ ก็คือการประมาณค่าฟังก์ชัน f(x) นะครับ ในช่วง x เป็นอะไรครับ แกนนอนเป็น a จนถึง b นะครับ การประมาณค่าดูนี่ดูชื่อก็เห็นไหมเป็นการประมาณค่าในช่วง a ถึง b มันก็จะไป เกี่ยวโยงกับบทที่ 4 นะครับ เพราะบทที่ 4 เราเรียนการประมาณค่าในช่วง อันนี้คือช่วง a ถึง b นะครับ กฎนี้จะประมาณค่าฟังก์ชัน f(x) ในช่วง a ถึง b ด้วยฟังก์ชันอันดับ 1 หรือพหุนาม อันดับ1นะครับอันดับ1นะครับ เห็นไหมหรือสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งในบทที่4เรียนมาแล้วนะเราประมาณนะครับฟังก์ชันนั้นนะครับด้วย f1x นะครับ f1x ไอ้1ตัวนี้บอกให้รู้ว่าเราใช้อะไรครับเราใช้ พหุ นามอันดับ 1 นั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ฟังก์ชันนี้ f1 เนี่ยเดี๋ยวจะดึงมาละ นะครับโอเคนะ ครับดูนะฮะดูนะฮะดูรูปนี้ 6.2 นะครับเห็นไหม ไอ้ฟังก์ชันจริงคือนี้ปึ๊บนะครับปึ๊บนะฮะ เราจะพิจารณา หาค่าของนะครับ ปริพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) นะฮะในช่วง a นะครับถึง b นะครับเพราะฉะนั้นช่วง a ถึง b ไอ้ฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้นะครับ f(x) ตัวนี้ นะครับผมจะประมาณเป็นเส้นตรงเห็นไหม ที่ a ได้ f นะครับที่ x เป็น a ค่าของฟังก์ชันตรงนั้นนะครับที่ x เป็น b ได้ค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เป็น b เท่านี้นะครับลากตรงตัดผ่านปึ้ง นะครับค่าของฟังก์ชันตรงนี้นะฮะ จริงๆถ้าดูแล้วนะครับอนุมานว่าไอ้สีแดงกับสีน้ำเงินนั่นคือฟังก์ชันเดียวกันโอเคไหมแต่ไอ้สีน้ำเงินนี่คืออะไรครับ ค่าแท้จริง ส่วนสีแดงเราคืออะไรครับค่าประมาณเห็นไหมประมาณนะครับ ค่าโดยประมาณ มาด้วยอะไรครับด้วยฟังก์ชันอันดับ1หรือสมการอันดับ1หรือสมการเส้นตรง f โอเคนะครับนี่ โอเคไหมฮะโอเคนะฮะ ดูนะครับนี่คือรูปอธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นจาก 6.1 นะครับอินทิกรัลนะครับนะฮะ ของฟังก์ชัน f(x) นะครับที่ a ไป b นะครับนะ เพราะฉะนั้นไอ้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมจะประมาณโดยสมการเส้นตรงด้วยเป็น f1 นะครับจำที่เรียนได้บทที่4ได้ไหม f ไอ้ตัวห้อยเนี่ยไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าอะไรครับ f(x) เราประมาณใช่ไหมครับ ค่าโดยใช้สมการเส้นตรง ที่หรือเป็นฟังก์ชันพหุนาม polynomial n เท่ากับ1นะครับ นะฮะเพราะไอ้ฟังก์ชันนี้นะครับฟังก์ชัน f1x นะครับ f1x นะครับเราหามาแล้วในบทที่คือสมการ 3.4.4.3 บทที่ 4 ในเรื่องการประมาณค่าในช่วง ด้วยสมการเส้นตรงเพราะฉะนั้น นะครับสมการนี้นะครับสมการนี้นะฮะนะครับมาแล้ว นะครับโดยที่มันอะไรฮะ มันจะต่างตัวแปรนิดนึงในบทที่ 4 เราใช้อะไรครับ ค่าเราใช้ x 0นะครับ ไปถึง x อะไรครับ x 1นะครับ แต่ในบทนี้นะครับใน integrate นะครับ integral เราใช้ x 0เป็นค่าแรกเป็น a x เป็น a จนถึง b เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนอะไรครับ x 0เป็น a เปลี่ยน x 1เป็นอะไรครับ เป็น b x 0เป็น a นะครับ โอเคนะ x 0เป็น a แค่นั้นเอง เดียวกันนะครับ มาเปลี่ยนเพราะว่ามันมาตรง มันจะให้มันเปลี่ยนให้มันอะไรครับ สอดคล้องกันในบทนี้นะฮะนะครับ เมื่อระยะห่าง b ไป a ช่วงนะครับ ช่วง b ไป a b b กับ a นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นี่นะครับ ผมแทนด้วยนี้นะครับ ช่วง b a เนี่ยนะครับ b ลบ a ช่วงนี้นะครับ ให้เป็น h นะครับ เป็น h นะฮะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมแทน 4.3 หรือ 6.3 ในบทนี้ แทนนี้นะครับ แทน 6.3 ในบทนี้นะครับ แทน 6.3 ในบทนี้นะครับปึ๊บก็คือ 4.3 เนี่ยนะครับ กลับไปในสมการนี้ปึ๊บนะครับแล้ว integrate นะครับ ก็จะได้ 6.4 6.4 นะครับ สมการไม่มี integrate แล้วเห็นไหมสมการจะเป็นสมการในรูปแบบอย่างง่ายแล้วบวกลบคูณหารกันธรรมดานะครับนะฮะก็จะเป็นอะไรครับ เป็นระยะนะครับ h นะครับ หรือ b ลบด้วย a นะครับ ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับ a ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับ b นะครับ f a บวก fb หาร2นะฮะหรือคือสมการนี้นะครับ สมการ 6.4 หรือสมการนี้เรียกว่ากฎสี่เหลี่ยมคางหมูมีเหตุผลนะครับ เพราะถ้าดูในรูป นักศึกษาดูในรูปนะครับ ดูในรูป 6.2 นะครับ วิธีการนี้นะครับ รูปร่างหน้าตานะฮะรูปร่างหน้าตาเห็นไหมฮะที่ได้พื้นที่ใต้กราฟที่ได้มันอยู่รูปของสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง เราจึงเรียกอันนี้เป็นกฎสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูภาษาอังกฤษเรียกว่า trapezoidal นะครับ ก็แปลตรงตัวเลย trapezoidal rule กฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ อันนี้เป็นที่มานะเป็นง่ายไหมถ้าดูจากสมการที่ได้ 6.4 ง่ายกว่าเรียนคำนวณด้วยมือเยอะเลยนะครับ เยอะเลยเพราะใช้แค่อะไรครับ ใช้แค่ค่าของฟังก์ชันนะครับ ใช้ค่า x เท่ากับ a x เท่ากับ b ที่โจทย์บอกมาแทนกลับไปในฟังก์ชันที่โจทย์บอกมาได้ค่าของฟังก์ชันจับบวกกันหาร2นะครับ แล้วคูณด้วยระยะ a กับ b นี่นะครับโอเคไหมง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ อันนี้เราประมาณด้วยฟังก์ชันอย่างง่ายนะครับ ข้อมูลน้อยใช้ 2 จุดนะครับ ลากเป็นเส้นตรงนะครับ ง่าย ข้อดีคือง่ายไม่ซับซ้อน ข้อด้อยคือนะครับ สังเกตเห็นไหมนักศึกษาเห็นไหมครับ สีเขียวที่ผมระบายมันคืออะไรครับ มันคือความแตกต่างระหว่างค่าที่แท้จริงกับค่าที่ได้จากการคำนวณเชิงเลขนะครับ error มันเยอะนะฮะนะครับโอเคนะครับเป็นนะค่า error โดยประมาณนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะหาได้จากการใช้คอมพิวเตอร์คำนวณเอานะครับนะผมยกสมการมาเลยนะครับ ไม่ได้derive ให้ดูนะครับ คือ 6.5 นะครับ เป็นค่าความคลาดเคลื่อนโดยประมาณนะครับนะครับ ระหว่างสีน้ำเงินนะครับ เส้นนี้นะครับ กับกราฟจริงเป็นโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้นะครับ เมื่อ f คือฟังก์ชันนะครับ double dash diff นะครับ sin ตัวนี้นะครับ sin ตัวนี้นะครับ หรือเซตาตัวนี้นะครับนะเซตาตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับ เดี๋ยวไปดูในตัวอย่างแล้วกันนะฮะ b ทราบแล้ว a ทราบแล้วนะครับ b ลบ a กำลัง3คือ h กำลัง3นะครับนะลองดูตัวอย่าง ตัวอย่าง 6.1 นะครับกำหนดฟังก์ชัน f(x) มานะครับ ตัวนี้ให้หาค่าอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้ในช่วง a ถึง b เมื่อ a เป็น 0 นะครับ x เป็น 0 ถึง x ถึงจุด8นะครับนะฮะโจทย์บอกว่าค่าที่แท้จริงเท่านี้ 1.64 นะครับ ให้หา relative error ให้หาค่า error โดยประมาณนะครับโอเคนะก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ x เท่ากับ 0 แทนกลับไปในสมการ 6 สมการนี้นะครับ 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 ได้ค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับ 0 คือ 0.2 x เป็นจุด8แทนกลับไปในสมการนี้ ได้ค่าของฟังก์ชันคือนี่นะครับ f ที่ x เท่ากับ 0.8 มีค่าเท่ากับค่าของฟังก์ชัน 0.232 แทนกลับมาในสมการนี้ปืบปืบนะครับ หาร 2 ลบระยะ h นะครับ ได้ค่าการอินทิกรัลโดยประมาณนะครับ โดยกลับมาวิธีการเชิงเลขโดยใช้กฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะ percent relative error ค่าจริงนะครับ ลบด้วยค่านี้นะครับหารด้วยค่าจริงคูณ100นะครับนะอันนี้ผ่านนะครับ อันนี้สมการเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นอีกอันนึงหาค่าโดยประมาณชุดนี้โดยประมาณนะครับจาก 6.5 สิ่งที่ทำคือ diff สมการนี้นะครับที่ให้มานะครับสองครั้งนะครับเห็นไหมปึ๊บในชุดนี้นะฮะโอเคนะค่าเฉลี่ยอนุพันธ์อันดับ 2 นะครับนะก็จะได้เลยครับ ค่าของอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้นะครับ หารด้วยโอเคนะครับนี่คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ของ fx ใช่ไหมฮะ หารด้วยอะไรครับ ช่วงอะไรครับ ช่วง h ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ก็อินทิกรัลเลยนะครับ อินทิกรัลเลย อินทิกรัลจาก 0 ถึง 0.8 นะครับ ฟังก์ชัน fx นะครับ แล้วก็ h นะครับ อันนี้ดูไปแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันพิสูจน์มาจากการคำนวณเชิงเลขนะฮะ ดังนั้นค่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดจาก การปริพันธ์นะครับ โดยใช้สี่เหลี่ยมคางหมูโดยประมาณนะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ ตัวเลขนี้ค่าคงที่นะครับ ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก็คือลบ60นะฮะ นี่คือ h กำลัง3ก็ได้ชุดนี้ นะครับ โอเคนะ แต่ผมขอให้นักศึกษาสนใจแค่ตรงนี้นะครับ วิธีการนี้นะครับ วิธีการที่ได้มานะ ได้ค่าอินทิกรัลชุดนี้นะครับ นะก็ค่าอะไรครับ relative error นะครับ โอเคนะ ส่วนชุดนี้มันเป็นค่าอะไรครับ เป็นค่าเป็นสมการคงที่นะครับ แล้วก็หา ค่าตัดพจน์เพื่อมาแทนค่าในสมการ 6.5 นะครับ โอเค อันนี้เป็นหัวข้อแรกนะครับ การปริพันธ์ด้วย กฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ สรุปก็คือ ไอ้พจน์ที่เป็นค่าของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยนะครับ ที่เราจะอินทิเกรตเนี่ย เรามาแทนด้วย ฟังก์ชันโดยประมาณที่เป็นสมการอันดับ 1 นะครับ ที่เรา เรียนกันมาแล้วในบทที่ 4 นะมาแทนค่านะครับ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวถ้าไปดูอีกหัวข้อหนึ่ง มันก็จะเอาฟังก์ชันอะไรครับ ฟังก์ชันพวกนั้นอันดับ 2 อันดับ 3 มาแทนในฟังก์ชัน f(x) ตรงนี้แหละนะครับ หลักการเหมือนเดิมทุกประการเลย แต่ก็จะอะไรครับนะก็จะเอาอะไรฮะ นะครับ ก็จะเอาเนี่ยนะฮะ จะมาแทนฟังก์ชันนี้นะครับนะ จริงๆแล้วคือหลักคอนเซปต์อย่างนี้นะครับ ชุดนี้นะครับก็ประมาณซะก็เป็นอะไรครับ อาจจะเป็นอันดับ1นะครับ อันดับ 2 หรืออันดับ 3 ตามแต่นะฮะ ถ้าเป็นอันดับ 1 ก็คือที่เรียนไปเมื่อกี้นี้กฎสี่เหลี่ยมคางหมู นะ อันดับ 2 อันดับ 3 เดี๋ยวกล่าวในข้อถัดไป